นี่จนอบุทิห่าကိုသင်ပြီးမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့တူတူလိုက်ကြည့်လိုက်ရအောင်เนาะတူတူမီတာတူကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာခွေးကလေးရဲ့ငမယ်ပေါ့เนาะသူ့ရဲ့အိသေးလာမြန်မာလိုဆိုရင်ជីထွားတာជីတောင်ပြောတာမီတာတူမီတာတောူတူမိုအီမီတောာတာတူမီတာတောူတူမိုအီမီခွာขาတူမီခါ โตตมอยมีหูหูโตมีหูหูหูโตโตมอยมีอะออรออะไรหูโตมีอะไรโตโตอ้าอาขอาขาเท้าถูหูหูโตเอาขาถูหูเท้าถูบายไปายเท้าถูมามา ถูไปถูมาโตโตเทถูหัวหูวายวายวไอวายโตถูหูวายวายเจ้าน้องยมาหรือเปล่าเราจะให้ฟังแบเนี้ยตก็แ e ้วตโตมีตาตาแล้วโตมาเนื้อลง่ตมีขาตม้าฉี่าวฉ่โตมีหูตมในย่อยหูโตมีอะไร หูกายในแย่โตมามีอะไรไปชื่อได้อ่าโตมาในแย่กะบ่รู้ชื่อได้บ่อธิบดีบ่เนาะโตเอาโตเอาขาทูหูตูตัวเอาขาเช่ากูอยู่พี่เนาะทูหูเดี๋ยวมาเจอเราว่าคุยสู่แล้วเช่ากูปวดไตนี่ดูภาษามันเปลี่ยนกูทอหูถูกูกุเต๋บ่เนาะเออโตกะเช่ากูอยู่พี่เนาะในแย่กูกุเต๋ทูปายทูมาอ่ากุตั้วไลกุลาไลลุกเต๋ในกูบ่เนาะ ตถูโตัวกับถูหูใเวลก๊เราเกเด็กวายวายเนบ่เนาะตถูหูวาวายตกันในวกเกเนี้ก็เด็กเวบาเนาะเขาเปเดี๋ยวไปเช้าถาตัวเ oh. จี Jean no? ววยวค่ะบบเผื่เนาะพยายามเลียนเนวตรงสให้อ <rework> ังว่าพับีบ้าดิกอะกะกอะกะใเวล่เกาะกะจ่าปอาสช้าท้า နာမရာพระเจ้าอ๋อเลยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพี่รอปုံเต็งอีกรอบทดทัศน์กันละอเลดันมี yếu 素ดิกูตระอตันโดเนี่ยลาป้องเนี่ยสรเองโลตองเดี๋ยวอมิ้นตันอมิ้นตันมี yếu 素กูตระอตันโดเนี่ยลาพี่รอป้องเนี่ยสรเองโลตองอ้อมมาจิอเนงตันนี่เองอเนงตันตระอตันโดสรเองไฮตองสรแล้วฉออาชะโทอาทะโนอานะมออามะรออาลาสรเองอตันนี้ผัดไปได้ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အตันတွေကမดูပါဘူးနောက်တစ်ခေါက်ထပ်ပြီးတော့ဖော်ပြပေးပါမယ် กจปอสพี่เนาะชทนมรอะไรไปครับค่ะก็พี่ high and ว่าดูเลยไปบาร์นี่กอกาวกอกาวสวัสดีครับเนาะ ไอ้ดอกออาวกาดออาวดาตออาวเตออออาวออรออาวรางออาวงาคออาวขาวอมิเดนปิโอสุทระตันชีไรซิงดอหออาวขาวสออาวสาวทออาวเถาประมาณเราเราดาลีตีอเลดันตระตันชีมุโลมิดตงบาဒီมาอเนนตระตันชีอ่ะเลยมิดตงบา นเดือันวามีดวงมาแต่วาอเมริกาเดือนันชาส่วนใหญ่มาตีทำไมเนาะแล้วก็ทับลดสุยไปาับเกาาดาวเตาเอาราเงาขาวขาวสาวาวาเอเนาะยางเนี่ยเดมจะสาน้ท se ับดจตาตาตีตูเอาไเนาะตายตาตาตีตูตายตาบี มามีมูไม่เมามา,มามีมูไม่เมา,มานานีนูนายเนา่านานีนูนายเนา่าขาขี่คูคลายเขาขาขี่คูคลายเขาแล้วก็เทเบียร์สุดๆแบบนี้นนคำนี้ตาตีตูตายเตา่ามามีมูไม่เมา นานีนูนายนาวขาขี่คูคายขาวเฮ้เนาะเฮ้ยเจ้าอะไรสวยนี้บุตรทห้าเก๋นาวแท้สามแม่นาตครูทีตัวจี๋เขี่น้ยดีมาสโลบอมยิ่งสวยไหมเขมี่โมวามาโนยนีมาณีโมอามาขอรู้ฮะโมอามะโรอาระมาระมาระโชอาชะโนยนีชันนีชันนี นายนโตอาตานายตานายตามอามาโนอานามานามานาอออ่อรออะไรอะไรอะไรดูดูจอยใจดูใจดูใจออเอาเอาจอยใจเอาใจจอยจจะโปอาปะจะปะจะปะ จะอาจจะปล่อยไปจะไปจะไปาถายถ่ายนานาถ่ายนาถ่ายนามอยมีงเอาเงามีเงามีเงาโกากะถวาทะกะทะกะทะจะอาจจะดูดูจะดูจะดูขออ้างหาขอเอาขาวหาหาว าอาหาวสาวสาวโวดูสาวตูสาวตูอะไรไปเ,เอาไปเนาะยาันยเราเรียนเนี่ยมา,ม,มานั่นเขาดูบทที่วิโดจันทร์สเปรย์ว่าไหมมานีมาระชันนีนายเตาวมานะอะไรดูใจเอาใจจะปะจะายถ่ายนาถ่ายนามีเงากระทะจะดูหาหาว สาวตูเอาไว้เนาะเดี๋ยวดิมาแท็บบันทึกจี้กันค่ะเหมณีก็เราเหมณีเว้ยมระสื่อว่าตีพี่ตาเจนดาตีฉณีก็ฉณีเหมี่ยวผีนี่ก็เรียกด่าญาติมารู้สวยเนาะ9ตาโอ้9ก็อะเท่มาตาโอ้สื่อว่าผูเรียกมิผู้เยผูบ่เนาะ9ตาโอ้สื่อหูเด้มาอะไรเบิ มานามานาဆိုတော့มานาပဲဘောเนาะအらいဆိုတာမာလေဒူจายဒူကကြည်တာจายကစိတ်ဘောဒူจายစိတ်ကိုကြည်တယ်စိတ်ဆိုတာတိတိစိတ်ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်တို့ဒီလူးရဲ့စိတ်ကိုပြောချင်တာအောက်จายอောက်จายငါတည်းပြောอောက်ကတော့ယူတာဘောเนาะจายကတော့စိတ်อောက်จายဆိုရင်เนาะစိတ်ကိုယူရဲ့တည်းပြောတော့မပြောင်းဘူးသူ့မှာတော့နေနေလေးစီလိုအောင်တော့အချိန်မှာဘာသာပြောင်းပြေးရတာဘောခင်ဗျာ อันนี้ก็วาจปจ์ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကမေမလို့ပာ nga ဆိုတော့သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျွန်တော်ဖာကိုပြောတာဥပမာသွားနေပါးဖြာတယ်ဆိုရင်မာจပဆိုရင်ဖာမလို့จာကမေမလို့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်จပိုင်းဆိုရင်သွားမေသွားမလို့ Thai ဆိုတာထွန်တာနာကလေ Thai နာလေဒီမျိုးနာကိုမိရရှိတာနာကအရေးမိနာကိုဆိုရင်အရေးရှိတယ်အဓိပ္ပာယ်ကနောက်ကထာကထာကကျွန်တော်တို့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ဘောနော်အဲသူ့တော့ဘယ်လိုဘာသာပြန်ရမလဲဆိုရင် เอ่อกระทั่งอ่ะอดีตไปแล้วจนเราတို့သူ့มาတော့မရှိဘူးဗောเนาะแจดူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့แจดူးဆိုတာကြိမ်းကြီးမလို့